หนังเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวของหนุ่มไฮโซสุดหล่อทายาทมหาเศรษฐีใช้ชีวิตแสนสบายเอาแต่ใจแล้วก็ชอบเรื่องทะเลาะวิวาทนะครับแล้ววันหนึ่งเนี่ยโชคชะตาก็พลิกผันทำให้เขาต้องมาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองชนบทตามคำสั่งพินัยกรรมของคุณปู่จนได้มาพบกับหญิงสาวหน้าตาธรรมดาคนหนึ่งที่มีชีวิตแสนจะเรียบง่ายแต่กลับทำให้เขานั้นตกหลุมรักเธอหมดหัวใจแล้วก็ยอมทำทุกอย่างได้เพื่อเธอแม้จะต้องเสียสละในสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดเรื่องราวความรักที่แสนจะโรแมนติกครั้งนี้มันจะจบลงแบบไหนไปติดตามรับชมการสปอยกันได้เลยครับกับภาพยนตร์เรื่อง A Millionaire's First Love รักสุดท้ายของนายไฮโซ เปิดฉากขึ้นมาเนี่ยเราก็จะได้เจอกับการทะเลาะวิวาทยกพวกตีกันของสองกลุ่มวัยรุ่นนะครับและเขาคนนี้ที่ปรากฏตัวขึ้นก็คือคังแจคุงพระเอกหนุ่มของเรานี่เองเขาเนี่ยเป็นทายาทเพียงคนเดียวของมหาเศรษฐีพันล้านแล้วก็มีนิสัยที่ไม่ยอมคนครับชอบเรื่องชกต่อยและก็ความท้าทายเป็นที่สุดและหลังจากที่ตำรวจนั้นเข้ามาแล้วพระเอกก็ถูกจับไปโรงพักนะครับโดยมีทนายประจำตระกูลเนี่ยเข้ามาเคลียร์ให้และก่อนกลับบ้านทนายก็ขอคุยตักเตือนนะครับเรื่องที่เขานั้นสร้างปัญหาบ่อยแต่พระเอกก็สวนกลับไปนะครับว่าเขาคือทายาทนะนายไม่มีสิทธิ์มาสอนและหลังจากนั้นเนี่ยพระเอกก็ขับบิ๊กไบค์ไปโรงเรียนครับขับขึ้นไปหน้าชั้นเรียนเลยแล้วก็เดินเข้าห้องเรียนที่มีอาจารย์กำลังสอนอยู่เพื่อไปเอามือถือในล็อกเกอร์แต่ก่อนออกจากห้องเนี่ยก็ยังแอบสั่งสอนเพื่อนในชั้นเรียนด้วยนะครับว่าให้ตั้งใจเรียนกันด้วยนะจะได้เรียนจบกันสักทีทั้งที่ตัวเองเนี่ยก็ยังเรียนไม่จบแท้ๆและในคืนเดียวกันเนี่ยพระเอกก็มาปาร์ตี้ฉลองกับเพื่อนครับและในวันนี้เนี่ยเขาก็อายุครบสิบแปดปีแล้วแล้วก็จะได้รับมรดกตามพินัยกรรมที่คุณปู่นั้นเขียนทิ้งไว้ตัดภาพมาที่หญิงสาวหน้าตาธรรมดาแต่งตัวเฉยๆคนนี้นะครับเธอมีชื่อว่าชอยุนวานนางเอกของเรานี่เองครับเธอเนี่ยกำลังตามหาใครบางคนอยู่จนเมื่อได้พบกับหญิงสาวสูงวัยคนหนึ่งนางเอกเนี่ยก็พยายามจะบอกอะไรบางอย่างกับผู้หญิงคนนั้นนะครับแต่ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็พูดตัดบทเธอซะก่อนแถมยังหาว่านางเอกเนี่ยตามตื้อลูกชายของเธอด้วยหรือว่าท้องกับลูกชายของเธอแล้วก็ไล่ให้นางเอกเนี่ยไปพ้นๆนางเอกเนี่ยก็ได้แต่ยืนมองหน้าผู้หญิงคนนั้นแบบนิ่งๆแล้วก็น้ำตาคลอจากนั้นนางเอกก็ไปที่โรงแรมหรูของพระเอกนะครับแล้วก็ได้เจอกับพระเอกนางเอกได้เดินตามไปเพื่อขอคุยกับพระเอกครับแต่พระเอกเนี่ยก็ดูถูกเธอนะครับว่าเป็นผู้หญิงที่มาขายตัวที่โรงแรมของเขาแล้วก็ไล่ให้ไปจับแขกที่อื่นนางเอกเนี่ยก็เลยสวนกลับไปนะครับว่าไม่ต้องห่วงหรอกเพราะเธอกำลังท้องอยู่แล้วเธอก็ถามพระเอกต่อนะครับว่าแถวนี้มีโมเตลให้พักไหมล่ะเพราะว่าที่นี่นั้นดูแพงไปสำหรับเธอพระเอกก็เลยสวนกลับไปนะครับว่านี่เธอต้องการอะไรกันแน่โชคดีที่วันนี้เขายังอารมณ์ดีแล้วพระเอกเนี่ยก็ควักเงินให้นางเอกครับแล้วก็สั่งต่อนะครับว่าอย่ามาจับแขกที่นี่อีกนะแล้วพระเอกเนี่ยก็เดินจากไปทิ้งให้นางเอกนั้นยืนอึ้งแล้วก็มองตามเขาด้วยสายตาที่ผิดหวังจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ทนายนะครับกำลังเปิดพินัยกรรมของคุณปู่ซึ่งในนั้นเนี่ยก็ระบุนะครับว่าพระเอกจะต้องย้ายไปที่โรงเรียนมัธยมกังวานโดที่อยู่ในเมืองชนบทแล้วก็ต้องเรียนให้จบการศึกษาแล้วถึงจะได้รับมรดกตามพินัยกรรมนั่นมันก็เลยทำให้พระเอกนั้นโมโหมากครับแล้วก็ขู่จะไล่ทนายออกแต่ทนายเนี่ยก็บอกนะครับว่าเขาไม่มีสิทธิ์แล้วพระเอกก็เดินเข้าไปโวยวายกับรูปของคุณปู่ครับว่าทำกับเขาแบบนี้ได้ยังไงคอยดูเถอะเขาจะผลาญเงินคุณปู่ให้หมดเลยและจากนั้นเนี่ยเขาก็โทรสั่งลูกน้องให้เตรียมรถครับเพื่อจะออกเดินทางไปยังเมืองกังวานโดตามคำสั่งพินัยกรรมแต่ทนายก็บอกนะครับว่าจากนี้ไปพระเอกจะไม่มีสิทธิ์ใช้รถหรูบ้านพักหรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆทั้งสิ้นในขณะที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองกังวานโด ซึ่งนั่นก็ทำให้พระเอกเนี่ยยิ่งหัวเสียหนักมากครับจากนั้นภาพก็ตัดมาในตอนเช้าวันออกเดินทางนะครับพระเอกนั่งรถเมล์เก่าๆที่บรรทุกทั้งคนสิ่งของแล้วก็สัตว์เลี้ยงรวมกันไปยังเมืองกังวันโดจนมาถึงหน้าบ้านพักหลังเก่าสภาพเรียบง่ายพระเอกเนี่ยเดินเข้าไปสำรวจภายในบ้านนะครับซึ่งมันก็มีเพียงที่นอนแล้วก็ของใช้เล็กน้อยเท่านั้นและก็ยังมีรูปถ่ายพระเอกตอนเด็กกับปู่ของเขาด้วยพระเอกได้เปิดตู้เก็บของเก่านะครับแล้วเขาก็เจอขวดโหลแก้วที่ใส่ลูกปัดไว้ในขวดเขาก็เลยโยนมันใส่ไว้ในลังซึ่งภาพเนี่ยก็ตัดมาให้เห็นนะครับว่าข้างๆกันเนี่ยก็มีภาพถ่ายของเขาในวัยเด็กกับเด็กผู้หญิงอีกคนนึงต่อมาเช้าในวันเดียวกันนั้นนะครับนางเอกของเราก็กำลังทำงานอยู่ในปั๊มแห่งหนึ่งเป็นปั๊มน้ำมันแห่งเดียวของหมู่บ้านพระเอกเนี่ยก็มาซื้อของในร้านสะดวกซื้อในปั๊มแล้วก็สั่งบุหรี่นางเอกก็บอกนะครับว่าไม่ขายให้เด็กนักเรียนและตอนนี้เองครับที่พระเอกนั้นจำได้ว่าผู้หญิงคนนี้ก็คือคนที่กวนประสาทเขาที่โรงแรมนั่นเองนางเอกก็เลยถามนะครับว่าจัดการกับรูปในห้องน้ำที่เธอบอกหรือยังพระเอกก็ไม่ตอบนะครับแล้วก็โยนบัตรเครดิตให้นางเอกเนี่ยก็บอกนะครับว่าทีหลังเนี่ยยื่นดีๆก็ได้แล้วบัตรนี้ก็รูดไม่ได้ด้วยมันถูกระงับพระเอกนั้นก็เสียหน้าครับแต่ก็ยังอวดรวยต่อนะครับว่าดูดีๆสิบัตรเขานำแพลตตินัมเลยนะเขามีเงินในบัญชีมากจนใช้ไม่หมดแล้วมันก็งอกขึ้นทุกวันด้วยนางเอกก็เลยย้อนกลับไปนะครับว่าจ่ายเงินสดมาดีกว่าจะได้จบเรื่องพระเอกเนี่ยก็ควักเงินจ่ายให้ครับแต่ก็ยังดูถูกนางเอกต่อนะครับว่าอีมือสกปรกเก็บเงินทอนไว้เถอะแล้วเขาเนี่ยก็เดินจากไปต่อมาในคืนนั้นเนี่ยนางเอกก็ได้ขอให้ครูใหญ่ที่เธอนับถือเป็นพ่อนะครับเอาดอกไม้มาทาเล็บให้ครูใหญ่ก็สงสัยนะครับว่าทำไมอยู่ดีๆนางเอกอยากสวยขึ้นมาทั้งที่ไม่มีแฟนสักหน่อยนางเอกก็เลยบอกนะครับว่าอยากจะเห็นหิมะแรกเร็วๆจังและเธอก็อายุสิบเก้าแล้วนะเธอเคยมีความรักแล้วครูใหญ่ก็เลยบอกนะครับว่างั้นปีนี้หิมะอาจจะตกไวขึ้นเพื่อหนูก็ได้นะจากนั้นวันแรกของโรงเรียนใหม่พระเอกก็เริ่มขึ้นนะครับพระเอกเนี่ยเริ่มวางแผนเอาคืนพินัยกรรมถ้าพินัยกรรมเนี่ยห้ามเขาลาออกเขาก็จะทำให้โรงเรียนนั้นไล่เขาออกแทนแล้วพระเอกก็ได้พบกับเพื่อนใหม่มากมายครับซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีนางเอกของเรารวมอยู่ด้วยจากนั้นเนี่ยเขาก็เริ่มหาเหยื่อครับและพอพระเอกนั้นเจอเหยื่อเขาก็เริ่มไปหาเรื่องชกต่อยด้วยจนเพื่อนคนนั้นเนี่ยน่วมไปทั้งตัวเลยครับแล้วต่อมาในคืนนั้นเนี่ยพ่อของเพื่อนพระเอกก็มาหาพระเอกที่บ้านนะครับพระเอกก็ยอมรับนะครับว่าเขาเป็นคนทำร้ายและก็ท้าให้พ่อของเพื่อนเนี่ยไปฟ้องทางโรงเรียนเพื่อหวังให้โรงเรียนเนี่ยไล่เขาออกแต่พ่อของเพื่อนเนี่ยก็ไม่ได้ทำตามซะอย่างนั้นต่อมาในชั่วโมงเรียนนางเอกก็กำลังหาคนแสดงบทสาวใช้ในงานละครเวทีแล้วพระเอกเนี่ยก็เดินเข้ามาพอดีครับนางเอกเนี่ยก็เลยให้พระเอกรับบทสาวใช้นั่นมันก็เลยทำให้พระเอกนั้นบ่นขึ้นมานะครับว่าจะบ้าเหรอโรงเรียนนี้เพี้ยนหรือยังไงต้องแสดงละครเวทีเพื่อให้เรียนจบเนี่ยนะบ้าบอจริงๆนางเอกก็เลยบอกนะครับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรที่นี่แต่พระเอกก็มองนะครับว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระแล้วก็บอกนะครับว่าใครจะทำก็ทำไปแต่เขาเนี่ยไม่ทำแน่ๆแล้วจากนั้นพระเอกก็เริ่มเบื่อชีวิตในชนบทมากขึ้นนะครับเขาอยากจะเรียนจบไวๆจะได้รับมรดกสักทีพระเอกเนี่ยก็เลยคิดแผนการนะครับโดยการโทรไปยืมเงินเพื่อนแล้วก็จะเอามาจ่ายให้กับครูใหญ่เพื่อติดสินบนแต่ครูใหญ่เนี่ยก็ปฏิเสธนะครับว่าจะไม่ทำเรื่องนี้ให้พระเอกเนี่ยก็เลยอารมณ์เสียสุดๆแล้วก็เดินออกจากห้องครูใหญ่ไป ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยครูใหญ่ก็ได้หยิบรูปที่โต๊ะทำงานขึ้นมาดูครับนั่นมันก็เลยทำให้เราเนี่ยรู้นะครับว่าแท้จริงแล้วเนี่ยครูใหญ่เป็นเพื่อนกับปู่พระเอกนี่เองเช้าวันต่อมาเนี่ยก็มีฝนตกนะครับพระเอกของเราเนี่ยก็เลยโดดเรียนแล้วก็แอบไปนั่งเล่นที่ร้านของชำและระหว่างนั้นเนี่ยก็มีเด็กสองคนกางร่มเดินผ่านมาครับพระเอกเนี่ยก็เลยลองเดินตามไปจนไปพบกับบ้านเด็กกำพร้ายุนเฮแล้วเขาเนี่ยก็ตามเข้าไปถึงสวนหน้าบ้านและทันใดนั้นเองครับเขาก็เห็นภาพผู้หญิงคนหนึ่งกับเด็กผู้หญิงที่กำลังช่วยกันเก็บผ้าเปียกฝนแล้วก็วิ่งเข้าไปในบ้านเด็กกำพร้าเขาก็เลยจำได้นะครับว่านั่นคือแม่ของเขาพระเอกเนี่ยก็เลยวิ่งตามเข้าไปในบ้านและภายในบ้านนั้นเขาก็เห็นภาพชายวัยกลางคนกำลังสอนหนังสือให้กับเด็กๆอยู่นะครับและเขาก็หลุดปากพูดขึ้นมานะครับว่าพ่อและหลังจากนั้นไม่นานครับภาพที่เขาเห็นตรงหน้าก็แตกกระจายเป็นเสี่ยงๆจากนั้นก็เป็นภาพพ่อแม่เนี่ยกำลังนอนอยู่บนรถเข็นพยาบาลและเขาก็เห็นภาพตัวเขาเองกำลังร้องเรียกพ่อแม่นะครับว่าผมอยู่ที่นี่อย่าจากผมไปและข้างตัวเขาเนี่ยก็มีปู่ยืนอยู่จากนั้นเนี่ยพระเอกก็วิ่งหนีภาพเหล่านั้นออกมาจากบ้านเด็กกำพร้าครับแล้วภาพสุดท้ายที่เขาจำได้ก็คือตอนที่พ่อแม่ของเขาได้รับอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตนั่นเองตัดภาพมาในเย็นวันนั้นนะครับนางเอกก็ได้มาหาพระเอกที่บ้านเพื่อจะมาตามไปโรงเรียนแต่ก็ต้องมาเจอกับพระเอกที่ไม่สบายครับแล้วก็ล้มหมดสติต่อหน้านางเอกเนี่ยก็เลยต้องดูแลเช็ดตัวให้แล้วก็ทำกับข้าวให้กินและระหว่างที่กินข้าวกันอยู่พระเอกก็ถามนางเอกนะครับว่ามีวิธีเรียนจบโดยไม่ต้องเล่นละครไหมนางเอกก็บอกนะครับว่าไม่มีหรอกไม่อยากทำเพื่อช่วยเด็กกำพร้าบ้างหรอแล้วพระเอกก็ตอบนะครับว่าไม่อยากเพราะเขาน่ะช่วยมาเยอะแล้วจากนั้นเช้าวันต่อมาเนี่ยเพื่อนๆก็พากันซ้อมละครเวทีนะครับพระเอกเนี่ยก็แกล้งเจ็บขาแล้วก็เดินไม่ได้ต้องใช้ไม้เท้าพยุงนางเอกเมื่อเห็นดังนั้นก็โกรธมากครับแล้วก็ด่าพระเอกไปนะครับว่าคนเฮงซวยเห็นแก่ตัวที่สุดเลยแล้วนางเอกเนี่ยก็เดินหันหลังหนีไปนะครับแต่ว่าเธอเนี่ยเดินไปได้แค่ สองสาม ก้าวก็มีอาการเจ็บที่หน้าอกขึ้นมาแล้วก็ล้มลงไปเพื่อนๆเนี่ยก็ต่างพากันวิ่งเข้ามาช่วยครับตอนแรกเนี่ยพระเอกทำท่าจะไม่สนใจนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็เป็นคนแบกนางเอกวิ่งไปที่โรงพยาบาลต่อมาหมอและครูใหญ่เนี่ยก็ขอร้องให้นางเอกนั้นนอนพักที่โรงพยาบาลก่อนเพราะว่าโรคที่นางเอกเป็นอยู่มันอันตรายมากแต่ว่านางเอกก็ไม่ยอมครับเพราะเธอนั้นอยากจะใช้ชีวิตให้มีความสุขมากที่สุดก่อนที่จะตายจากทุกคนไปจากนั้นเนี่ยพระเอกก็ได้มาเยี่ยมนางเอกครับแต่หมอเนี่ยก็ห้ามไว้เพื่อนๆเนี่ยก็เลยชวนกันไปเที่ยวตลาดแล้วพระเอกก็ได้เห็นถุงมือถักน่ารักทำให้เขาเนี่ยคิดถึงนางเอกขึ้นมาเขาก็เลยซื้อกลับมาฝากนางเอกครับพอเช้าวันต่อมาเนี่ยพระเอกก็ได้เจอกับนางเอกที่โรงเรียนแล้วก็แกล้งโมโหนะครับว่าทำไมไม่ส่งข้อความบอกบ้างว่าเป็นยังไงทำงานหนักจนตัวเองป่วยขนาดนี้เลิกทำงานที่ปั๊มสักทีเถอะนางเอกก็ไม่ตอบกลับนะครับได้แต่มองหน้าพระเอกแล้วพระเอกเนี่ยก็ได้หยิบถุงมือที่ซื้อมาให้โยนให้กับนางเอกนางเอกเนี่ยก็ยิ้มดีใจนะครับแล้วก็ชมว่าถุงมือน่ารักจังแล้วพระเอกเนี่ยก็แก้เขินด้วยการต่อว่านางเอกนะครับว่าไม่ขอบใจกันสักคำเลยนะ จากนั้นวันต่อมาเนี่ยพระเอกก็ได้มาร่วมซ้อมละครเวทีด้วยนะครับแล้วก็ไปทำงานกับเพื่อนๆในไร่เพื่อจะหาเงินมาใช้ในงานละครเวทีและตอนกลับบ้านเนี่ยเพื่อนๆก็ได้มาส่งนางเอกที่บ้านเด็กกำพร้านั่นมันก็เลยทำให้พระเอกนั้นรู้นะครับว่านางเอกเป็นเด็กกำพร้าที่อยู่ที่นี่และก็ได้ยินนางเอกเรียกครูใหญ่ว่าพ่อซึ่งครูใหญ่ก็เป็นคนที่ดูแลบ้านเด็กกำพร้านี้ด้วยนางเอกก็เลยบอกนะครับว่าไม่ต้องสังเวชที่เธอเป็นเด็กกำพร้าก็ได้เพราะเธอนั้นชินแล้วใครๆก็คิดกับเธอแบบนี้แต่พระเอกก็บอกนะครับว่าเขาไม่ได้คิดแบบนั้นเพราะเขาเองก็ไม่มีพ่อแม่ ซึ่งในตอนนี้เองครับมันก็ทำให้นางเอกนั้นรู้นะครับว่าพระเอกนั้นจำเรื่องราวในอดีตได้แล้ว วันต่อมาพระเอกก็ได้มาซ้อมบทละครกับเด็กๆที่บ้านเด็กกำพร้านะครับแต่ว่าวันนี้นางเอกไม่ได้มาซ้อมด้วย แล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วยว่านางเอกหายไปไหน แต่แล้วเนี่ยก็มีคนโทรมาบอกนะครับว่านางเอกนั้นอยู่ที่โรงพยาบาล พระเอกก็เลยได้รู้นะครับว่าแท้จริงแล้วเนี่ยนางเอกป่วย เป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจโต และหัวใจเนี่ยเต้นไม่คงที่ มีสิทธิ์จะตายได้ทุกเมื่อ พระเอกรู้เนี่ยก็โกรธหมอมากครับ เพราะว่าหมอเนี่ยโกหกเขานะครับว่านางเอกนั้นป่วยเพราะว่าทำงานหนัก ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยพระเอกก็เริ่มใช้ชีวิตอยู่ใกล้ชิดนางเอกมากขึ้นครับ เพราะว่าเขาเนี่ยเริ่มรักนางเอกเข้าแล้ว ต่อมาเนี่ยพระเอกก็ได้มานอนเฝ้านางเอกที่โรงพยาบาลนะครับ นางเอกก็เลยถามนะครับว่าเขารู้ใช่ไหมว่าเธอป่วย แต่พระเอกเนี่ยก็โกหกไปนะครับว่าเขารู้ว่าเธอเป็นโรคโลหิตจาง ต้องกินอาหารที่มีประโยชน์ เขาก็เลยต้องมาดูแลเธออย่างใกล้ชิดนี่ไง จากนั้นวันต่อมาเนี่ยนางเอกก็ได้หนีออกจากโรงพยาบาลนะครับ เพื่อไปพบกับผู้หญิงที่เธอเคยตามหาอีกครั้ง ซึ่งแท้จริงแล้วเธอก็คือแม่ของนางเอกนั่นเองครับ นางเอกได้บอกกับผู้หญิงคนนั้นนะครับว่าฉันเป็นลูกของคุณ ถึงแม้ว่าแม่จะจำนางเอกไม่ได้ก็ตาม นางเอกนั้นแค่อยากจะมาบอกนะครับว่าเธอไม่อยากเกลียดแม่ที่ทิ้งเธอไปตั้งแต่เด็ก เธอยกโทษให้แม่ที่ทอดทิ้งเธอไป และเธอก็ขอให้แม่นั้นให้อภัยเธอด้วย ที่เธอนั้นเคยเกลียดแม่ ต่อมาเมื่อพระเอกรู้ว่านางเอกหนีออกจากโรงพยาบาลโดยที่ไม่บอก เขาก็เลยโมโหนางเอกมากครับ แล้วก็ได้ต่อว่าเธอยกใหญ่ แต่นางเอกก็บอกนะครับว่าเธอน่ะรู้ว่าที่จริงแล้ว พระเอกนั้นอยากจะบอกว่าชอบเธอมาก แล้วก็เป็นห่วงแทบตายใช่ไหมล่ะ พระเอกได้ยินดังนั้นนะครับ ก็เลยบอกนางเอกกลับไปนะครับว่ามันยังตกไปหนึ่งข้อ คือเขานั้นอยากจะเก็บเธอไว้ข้างกายตลอดเวลาด้วย ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยพระเอกก็ได้ขอให้นางเอกนั้นเลิกทำงานที่ปั๊มครับ นางเอกก็บอกนะครับว่าเธอเลิกไม่ได้ เพราะเธอนั้นอยากจะเก็บเงินซื้อบ้าน บ้านที่มีหน้าต่างหลาย ๆ บาน ซึ่งนั่นก็คือบ้านเด็กกำพร้านั่นเอง จากนั้นพระเอกก็สืบจนรู้นะครับว่าเจ้าของบ้านเด็กกำพร้าก็คือปู่ของเขาเอง เขาก็เลยไปหาทนายนะครับเพื่อขอยกเลิกการไล่ที่ ทนายเนี่ยก็ได้บอกนะครับว่าทำไม่ได้ เพราะว่าบ้านเด็กกำพร้าเนี่ยไม่เคยจ่ายค่าเช่าเลย ตั้งแต่สมัยที่คุณปู่ของพระเอกยังอยู่ จนเป็นเรื่องทางกฎหมายขึ้นมา พระเอกเนี่ยก็เลยเถียงกลับไปนะครับว่าอีกไม่นานมรดกตรงนั้นก็เป็นของเขาอยู่แล้ว แต่ทนายก็แย้งกลับไปนะครับว่าอาจจะไม่ทัน เพราะว่ากว่าเขาจะเรียนจบก็ตั้งอีกห้าเดือน อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นก่อนก็ได้ เขาไม่รับประกัน แต่มันก็ยังมีวิธีหนึ่งคือการให้พระเอกนั้นสละสิทธิ์มรดกทั้งหมดซะ แล้วก็จะได้รับค่าชดเชย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของมรดกที่อาจจะดูน้อยแต่มันก็มากพอที่จะซื้อที่ดินตรงนั้นได้ พระเอกเนี่ยก็ยังไม่ตอบตกลงนะครับ จากนั้นเนี่ยภาพก็ตัดมาที่นางเอกกำลังคุยกับครูใหญ่นะครับ เธอเนี่ยสับสนกับความรู้สึกตัวเองในตอนนี้ เธอกับพระเอกเนี่ยมีความสุขมาก ทั้งที่เธอเนี่ยรู้ดีนะครับว่าสิ่งที่ทำให้พระเอกมีความสุขในตอนนี้อาจจะทำให้เขาเจ็บปวดในภายหลังได้ เพราะว่าอีกไม่นานเธอนั้นต้องตาย แต่เธอเนี่ยก็ยังอยากจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ใกล้ชิดกับพระเอกให้ได้มากที่สุด ส่วนพระเอกในตอนนี้ก็พยายามจะคุยกับคุณหมอนะครับว่าเขาจะขอเป็นคนดูแลนางเอกเอง เพราะเขานั้นรู้นะครับว่านางเอกนั้นอาจจะตายได้ตลอดเวลา และถ้าตอนเธอตายเขาไม่ได้อยู่ด้วย เขาจะต้องเสียใจมากแน่นอน จากนั้นเช้าวันต่อมานางเอกก็ได้ขอย้ายมาอยู่กับพระเอกที่บ้านนะครับ แต่พระเอกเนี่ยก็ต้องฝืนใจแกล้งไล่นางเอกไป เพราะว่าเขารู้ดีนะครับว่าถ้าตัวเขาอยู่ใกล้ชิดกับนางเอกแล้ว ไม่ว่าจะทำให้เธอมีความสุขหรือว่าความเศร้า เธอนั้นก็อาจจะตายได้ ส่วนนางเอกก็หัวใจสลายเลยครับ เพราะเธอเนี่ยคิดว่าพระเอกไม่ได้รักเธอแล้ว และก็อยากจะจากเธอไป ต่อมาพระเอกก็ได้โทรหาทนายนะครับเพื่อจะขอรับข้อเสนอเรื่องเงินชดเชยเพราะว่าอยากจะนำเงินมาซื้อที่ดินบ้านเด็กกำพร้าเพื่อจะให้นางเอกนั้นสมหวังก่อนตายจากนั้นวันต่อมาพระเอกก็ได้ไปซ้อมละครนะครับแต่ก็ไม่เจอกับนางเอกซึ่งระหว่างนั้นเองครับเด็กๆก็ซ้อมบทละครที่นางเอกนั้นเขียนขึ้นมาใหม่เป็นประโยคที่พระเอกนั้นเคยสัญญาไว้กับนางเอกตอนเด็กความทรงจำในวัยเด็กที่พระเอกนั้นพยายามจะลบออกไปหลังจากสูญเสียพ่อแม่เนี่ยก็กลับมาอีกครั้งพระเอกนั้นจำเรื่องราวได้นะครับว่านางเอกของเราก็คือเด็กผู้หญิงที่เขาเคยให้สัญญาไว้ว่าจะกลับมาหาภายในสิบวันและเธอก็รอคอยเขามาโดยตลอดจากนั้นพระเอกก็ได้ออกตามหานางเอกนะครับจนมาเจอที่หน้าบ้านเด็กกำพร้าพระเอกก็เลยบอกกับนางเอกนะครับว่าเขาจำได้ทุกอย่างแล้วเขากลับมาแล้วอาจจะช้าไปสิบคืนที่สัญญาว่าจะกลับมาแต่ตอนนี้เขาก็กลับมาแล้วและในตอนนั้นที่เขาไม่กลับมาก็เพราะว่าเขาทนความเจ็บปวดจากการเสียพ่อแม่ในวันเดียวกันไม่ได้เขาก็เลยพยายามจะลืมมันและก็ลืมว่าเคยสัญญากับนางเอกไว้ด้วยแต่ตอนนี้เนี่ยเขาจำมันได้แล้วแล้วพระเอกก็ได้บอกกับนางเอกต่ออีกนะครับว่าเวลาของเราเหลือน้อยทุกทีเขารู้ว่านางเอกเจ็บปวดที่ต้องอยู่กับเขาเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยต้องจากกันแต่ว่าตอนนี้เขาอยากจะใช้เวลาอยู่กับเธอให้ได้มากที่สุดจากนั้นเนี่ยทั้งสองคนก็เข้ามาจูบกันแล้วหลังจากวันนั้นเนี่ยพระเอกและนางเอกก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตลอดเวลานะครับไปในที่ที่อยากจะไปทำในสิ่งต่างๆด้วยกันใช้ทุกนาทีด้วยกันอย่างคุ้มค่าจนใกล้ถึงวันแสดงละครเวทีพระเอกของเราก็ยังคงซ้อมบทสาวใช้เหมือนเดิมแต่ในขณะเดียวกันก็แอบซ้อมบทตัวเอกในละครไว้ด้วยโดยมีเพื่อนๆเนี่ยให้ความร่วมมือครับส่วนอาการป่วยของนางเอกก็เริ่มกำเริบหนักขึ้นแต่ก็พยายามจะปกปิดไม่ให้พระเอกรู้ต่างคนก็ต่างเจ็บปวดที่รู้ว่าต้องจากกันในอีกไม่ช้าต่อมาเนี่ยก็มาถึงวันแสดงละครจริงนะครับระหว่างการแสดงนางเอกก็มีอาการเจ็บหน้าอกขึ้นมาอีกครั้งพระเอกเนี่ยก็เริ่มใจคอไม่ดีแล้วก็ขอให้นางเอกนั้นหยุดพักแต่ว่านางเอกก็ขอร้องให้พระเอกนั้นปล่อยให้เธอแสดงต่อจนมาถึงฉากเปิดตัวพระเอกนางเอกเข้าประตูวิวาห์พระเอกก็สวมแหวนให้กับนางเอกแล้วก็ถามนะครับว่ารู้ไหมเวลาจูบกันทำไมคนถึงหลับตานางเอกก็ตอบกลับนะครับว่าเพราะว่าพวกเขาตกอยู่ในภวังค์แห่งความรักที่มีต่อกันพระเอกก็เลยตอบกลับไปนะครับว่าทุกเสี้ยวเวลาที่ผมหลับตาลงผมจะคิดถึงคุณหลังจากนั้นละครก็จบลงครับพร้อมกับเสียงปรบมือของทุกคนต่อมาในคืนนั้นเองหิมะแรกของปีก็ตกลงมานะครับทุกคนก็ได้เฉลิมฉลองกับหิมะแรกกันอย่างสนุกสนานส่วนพระเอกนางเอกของเราก็นั่งซบไหล่กันบนชิงช้าภายใต้หิมะแรกของปีที่นางเอกของเรารอคอยมานานทั้งคู่ได้บอกรักกันแล้วนางเอกเนี่ยก็หลับตาลงในอ้อมกอดของพระเอกและนั่นก็คือช่วงเวลาสุดท้ายที่ทั้งคู่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันจากนั้นภาพก็ตัดมาในวันจบการศึกษานะครับครูใหญ่ได้ประกาศรางวัลมิตรภาพให้กับนางเอกแต่เก้าอี้ของเธอเนี่ยกลับว่างเปล่าไม่มีนางเอกนั่งอยู่ตรงนั้นมีเพียงช่อดอกไม้สีขาววางอยู่แล้วก็พระเอกที่นั่งอยู่เคียงข้างครูใหญ่ได้ประกาศวันจบการศึกษาของโรงเรียนทุกคนเนี่ยก็ต่างตบมือและทุกคนก็มองมาที่เก้าอี้ว่างเปล่าของนางเอกเพื่อเป็นการบอกลา จากนั้นทุกคนก็ค่อยๆทยอยออกจากหอประชุมครับเหลือเพียงพระเอกลำพังกับช่อดอกไม้สีขาวซึ่งในขณะที่พระเอกกำลังเดินออกจากหอประชุมทนายเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาแสดงความยินดีนะครับที่พระเอกของเรานั้นจบการศึกษาแล้วก็บอกกับพระเอกนะครับว่ามรดกเป็นของพระเอกแล้วนับตั้งแต่วันนี้เพราะว่าคุณปู่นั้นสั่งเอาไว้ให้มอบเป็นของขวัญให้กับพระเอกถ้าเมื่อไรก็ตามที่พระเอกนั้นพบกับสิ่งที่มีค่าถึงขนาดที่พระเอกนั้นยอมเสียสละทุกอย่างได้ซึ่งนั่นก็คือนางเอกนั่นเองครับจากนั้นในฉากสุดท้ายของเรื่องเนี่ยพระเอกก็ตัดสินใจสร้างบ้านที่มีหน้าต่างหลายๆบานนะครับแบบที่นางเอกนั้นชอบและก็เฝ้ารอวันที่หิมะแรกนั้นตกกระทบหน้าต่างห้าสิบครั้งตามสัญญาของนางเอกและก็หวังว่าวันนั้นเขาจะได้พบกับเธออีกครั้งแล้วหนังก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ทำให้เพื่อนๆเนี่ยซึ้งจนมีน้ำตาซึมกันบ้างไหมครับแม้ว่าเงินเนี่ยจะซื้อทุกอย่างได้นะครับแต่มันก็ไม่สามารถซื้อชีวิตของคนเราได้จริงๆลองไปหา เอ็ม วี เพลงประกอบเรื่องนี้ฟังกันดูนะครับมันมีความหมายที่ดีมากจริงๆอย่างท่อนหนึ่งของเพลงได้บอกไว้นะครับว่าแต่ความสุขเราไม่ยืนไม่ยาวเท่าไหร่คนบนฟ้าเขาไม่เป็นใจให้มาเจอแล้วให้ต้องลานี่มันคงเป็นคำสาปฟ้าใช่ไหมมีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ลองคอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากกดติดตามกดแชร์และขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ